สารนะคะ จากพระแม่ลักษมีและองค์พ่อพระนารายณ์ถึงคุณในเวลานี้นะคะ สำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะคลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ฝากทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดหัวใจนะคะให้หมอไอแล้วก็กดติดตามให้หมอไอด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ เป็นค่าคุยกับหมอไอนะคะ ท่านนะคะฝากสารมานะคะทั้งหมด5ใบ คือถ้าคุณผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะคุณมีบุญสัมพันธ์นะคะกับองค์พ่อพระนารายณ์และพระแม่ลักษมีนะคะทั้งสองพระองค์ท่านทรงมาคู่กันเลยค่ะท่านนะคะฝากมาบอกว่า ตอนนี้ถ้าคุณเจออะไรก็แล้วแต่ถ้าที่ผ่านมาคุณเป็นคนหนึ่งที่มีอดีตที่เจ็บปวดมากๆพระแม่ลักษมีและองค์พ่อพระนารายณ์ฝากมาบอกว่าอยากให้คุณนะคะ ให้อภัยผู้อื่นนะคะแล้วก็ให้อภัยตัวเองท่านฝากบอกมานะคะว่าขอให้คุณนะคะรักตัวเองให้มากๆนะคะแล้วก็นะคะอยากให้คุณนะคะเอาความรักนะคะไว้เป็นลำดับ สุดท้ายเลยนะคะ ท่านบอกว่าอยากให้คุณ โฟกัสในเรื่องของการเงินและการงานก่อนแล้วความรักเนี่ยเป็นเรื่องสุดท้ายเลย ท่านบอกว่าไม่ใช่ว่าท่านไม่ให้คุณมีความรักนะแต่ท่านบอกว่าดวงของคุณเนี่ยจะดีได้ก็ต่อเมื่อ การเงินการงานของคุณต้องประสบความสำเร็จก่อนแล้วคุณต้องรักตัวเองก่อนถ้าวันนี้คุณรักตัวเองอย่างมากพอแล้วอะ คุณจะดึงดูดสิ่งดีเข้ามาได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าวันนี้คุณไปโฟกัสทุ่มเทกับความรักไม่ได้บอกว่าเป็นทุกคนนะแต่พูดถึงว่าคนที่ ยังเจ็บปวดกับความรักอยู่ท่านฝากสารนะบอกว่าคุณต้องรักตัวเองค่ะคุณต้องโฟกัสเรื่องเงินกับงานก่อนคุณต้องให้ความสำคัญกับเรื่องเงินกับงานแล้วก็การรักตัวเองการดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ท่านบอกว่า ถ้าคุณโฟกัสในเรื่องของเงินกับงานเนาะ แล้วการรักตัวเองแค่3อย่างเนี้ยชีวิตคุณจะเปลี่ยนเลยจากหน้ามือเป็นหลังมือแล้วก็หันกลับมาสวดมนต์ไหว้พระ ถือศีลมีเวลาก็ปฏิบัติธรรมสัก3วันก็ได้หรือไม่ก็ถือศีลเฉพาะวันพระก็ได้แล้วก็อยากให้คุณไหว้พระแม่ลักษมีนะคะคู่กับองค์พ่อพระนารายณ์แล้วดวงความรักของคุณจะดีขึ้นมากๆท่านบอกมานะ แล้วเรื่องร้ายๆเนี่ยจะผ่านพ้นไปได้ด้วยบารมีของท่านท่านบอกว่าถ้าหนักใจทุกข์ใจเรื่องใด ท่านบอกว่าอยากให้คุณโฟกัสไปที่เรื่องเงินกับงานก่อนแล้วความรักเอาไว้ลำดับสุดท้ายเลยก่อนจะรักใครต้องรักตัวเองก่อน นะคะไม่ใช่ว่าไม่ให้คุณรักคนอื่นนะรักคนอื่นได้แต่คุณต้องรักตัวเองก่อนนะเอาความสำคัญของตัวเองมาเป็นลำดับหนึ่งก่อนให้ความสำคัญกับตัวเองนะสุขภาพนะสุขภาพไม่ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะสุขภาพไม่ต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีแล้วก็รักตัวเองแล้วก็ไปโฟกัสเรื่องการงานแล้วก็การเงินเมื่อการงานดีการเงินก็เมื่อการงานดีการเงินก็จะดีตามนะคะ ขอให้คุณ เข้มแข็งนะคะแล้วก็อดทนแล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้แค่คุณรักตัวเองนะคะ ท่านบอกว่าอยากให้ดวงดีขึ้นนะคะให้บูชาพระแม่ลักษมีนะคะและองค์พ่อพระนารายณ์ด้วยดอกบัว8ดอกหรือว่าดอกกุหลาบสีชมพู8ดอกก็ได้แล้วก็นมสีชมพูนะคะ8ขวด แอปเปิล8ลูกแอปเปิลแดงนะบูชาท่านในเฉพาะวันศุกร์ แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆมีเมตตามหานิยมทำอะไรก็ประสบความสำเร็จและจะดึงดูดคนรักเข้ามาได้ง่ายคุณอาจจะบางคนจะเป็นคนที่แบบว่าบูชาพระแม่ลักษมีแล้วบูชาพระแม่ลักษมีแล้วคุณก็ต้องรักสวยรักงามเลยนะคะเป็นคนไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายที่ผ่านมาเจอคลิปนะคุณต้องเป็นคนที่เจ้าสำอางนะรักสวยรักงามนะถ้าคุณมีองค์พระแม่ลักษมีองค์พ่อพระนารายณ์ประตัวคุณต้องบูชาท่านแต่ถ้าคนบอกว่าไม่ได้บูชาแบบว่าไม่มีเทวรูปองค์พ่อนะองค์พ่อพระนารายณ์ก็ไม่เป็นไรขอแค่คุณบูชาองค์แม่ลักษมีแล้วนึกถึงองค์พ่อพระนารายณ์แค่นี้ท่านก็มาอยู่ดูแลรักษาคุณแล้วขอแค่คุณนึกถึงท่านและสวดมนต์ไหว้พระ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิถือศีลห้าปกติเนาะก็ได้แล้วคุณก็มูนะคะด้วยการที่คุณ เอาของมาตามที่หมอไอบอกแล้วคุณก็ขอพรจากท่านนะคะแล้วลึกนึกถึงท่านแล้วคุณก็ดูแลตัวเองให้ดีแค่นี้ทุกอย่างก็จะสำเร็จและง่ายขึ้น คุณต้องขอพรแล้วไปลงมือทำนะถ้าคุณขอพรแล้วคุณไม่ลงมือทำคุณก็ไม่ได้ค่ะคุณขอพรอะไรก็แล้วแต่คุณขอพรพระแม่ลักษมีว่าอยากสวยขึ้นอยากรวยขึ้นคุณขอพรพระแม่ลักษมีเพราะว่าขอให้สวยขึ้นให้หล่อขึ้น คุณขออย่างเดียวแล้วคุณกลับไปนอนรอแบบว่าคุณก็ไม่ดูแลตัวเองเนาะไม่ดูแลตัวเองไม่รักสวยไม่รักงาม ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ ทุกอย่างคุณขอพรท่านได้อะ แต่คุณต้องรักสวยรักงามด้วยถ้าคุณอยากสวยขึ้นอยากมีเสน่ห์ขึ้นคุณต้องทำตัวเองให้ดีก่อนดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีแล้วก็ถ้าคุณอยากมีการเงินที่ดีขึ้นคุณก็ต้องรู้จัก ลงทุนวางแผนการใช้เงินให้ดีนะไม่ใช่ขอพรอยากรวยขึ้นแต่ไม่ทำอะไรเลยเราไม่ทำมาหากินมันก็ไม่ใช่ไงเทพท่านก็ไม่ช่วยนะท่านบอกมาท่านจะช่วยเฉพาะคนที่ขอพรและลงมือทำต้องทำอะไรให้สอดคล้องกันอย่างวันเนี้ยถ้าคุณบอกว่าคุณหิวข้าวใช่ไหมคุณหิวข้าว คุณจะไปขอพรว่าขอให้หนูอิ่มเร็วๆอันนี้สมมุตินะคุณจะขอพรว่าขอให้หนูอิ่มเร็วๆแต่ถ้าคุณไม่กินข้าวคุณจะหายหิวไหมคุณก็ไม่หายไงนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องกินข้าวเพราะฉะนั้นแล้วที่จะบอกเลยก็คือคุณขอพรแล้วว่าคุณต้องลงมือทำนึกออกไหมขอพรให้การงานประสบความสำเร็จขอพรท่านว่าให้ประสบความสำเร็จนะแต่คุณต้องไปลงมือทำให้เต็มที่แล้วเอากำลังใจจากท่านไปท่านช่วยเองนะ ขอพรและลงมือทำขอให้สวยขึ้นรวยขึ้นมีเสน่ห์ขึ้นคุณก็ต้องดูแลตัวเองให้สวยทำตัวเองให้ดีแล้วเดี๋ยวท่านจะ มีพลังรัศมีของท่านนะท่านจะมาช่วยถ้าคุณขอพรให้ตัวเองสวยขึ้นคุณก็แค่แต่งตัวให้สวยขึ้นดูแลตัวเองให้ดีมากขึ้นแล้วคุณก็เอาของตามที่หมอไอบอกไปขอพรให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้นแค่นี้คุณก็จะเป็นคนที่มีออร่าของความมั่นใจตัวเองแล้วก็จะดูสวยดูมีเสน่ห์มากขึ้นนึกออกไหม ขอพรอะไรกับท่านน่ะ ขอเราต้องลงมือทำด้วยไม่ใช่ขอเราไม่ลงมือทำคุณก็ไม่ได้ จำไว้นะคะว่าจักรวาลจะให้ในสิ่งที่มันคู่ควรกับคุณ ถ้าวันนี้พลังภายในของคุณยังไม่มั่นคง คุณขอพรไปก็ไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นแล้วจงขอพรและเชื่อมั่นและลงมือทำคุณจะสำเร็จอย่างแน่นอน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ